โอ้ยมาต่อ อี พี นี้ครับ โอ้โห นี่ต้องเล่นนี่กับค่าย Porsche นั่นคือ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Dakar โอ้โห บอกว่าเขาเอามาโชว์ นั่นหมายความว่าเจ้าคันนี้ได้ถูกเข้าสงครามในการขับปารีสดาก้ามาแล้ว และก็ได้ไปร่วมแข่งในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ สำหรับในส่วนที่ความพิเศษของมันนั่นคือ ถ้าถามว่าต่างจากตัวเดิมนั่นคือ เก้าหนึ่งหนึ่ง เฉยๆเนี่ยความสูงเดิมมาตรฐานอยู่ที่ ห้าสิบ มิล แต่เจ้าตัวนี้จะสูงมากขึ้นบวกอีก สามสิบ มิลลิเมตรเข้าไป เนื่องจากว่าเขาถูกเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อให้เป็นสไตล์ออฟโรดเพราะว่าการแข่งขันของปารีสดาก้าเป็นการลุยอย่างเดียวสำหรับเจ้าคันนี้ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นในส่วนของ สามจุดศูนย์ ลิตรนะคะ แล้วก็ หก สูบบอกได้เลยว่ากำลังมาให้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงมากๆ มันพร้อมลุยอยู่แล้ว แล้วนี่ตัวนี้เขามีการติดตั้ง rack หลังคามา นอกเหนือจากคำว่า rack หลังคามา เขายังมีไฟด้านหน้ามาให้ด้วย ส่วนตัวนี้บอกได้เลยว่ามันคือรถแข่งที่อยู่ในสนามสงครามการแข่งขันมาอย่างโชคโชน แล้วก็น่าสนใจปกติแล้ว เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย เราขับธรรมดาก็สนุกแล้ว นางยังทำความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เขาทำได้ภายใน สามจุดสี่ วินาที นั่นหมายความว่าคุณแตะคันเร่งปุ๊บหลังคุณติดว่างไปเลย เพราะว่าเราเคยจับสัมผัสในตัวความว่าความเร็วภายใน หก วินาที เรายังงี้เลย แล้วถามว่า สาม วิ คุณแตะปุ๊บ อื้อหือ หลังติดเบาะทันทีเลยจ้า ขอสักครั้งนะ ค่าย Porsche ขอให้แหม่มได้สัมผัสเจ้าคันนี้ด้วย ปะเราไปลุยกันต่อนะคะสำหรับ อี พี หน้าจะเจออะไร